ที่จังหวัดอำนาจเจริญนะครับเพิ่นก็ได้จัดกิจกรรมการแข่งขัน กีฬาขึ้นนะครับแต่มื้อนี้ผมสิมาบอกเล่าเรื่องราวของการปิดการแข่งขันกีฬามหาอำนาจจังสามสัมพันธ์นะครับประจำปี 2566 ขึ้นครับ เฮามาเบิ่งภาพบรรยากาศนะครับที่จวนผู้ว่าราชการจังหวัดอำนาจเจริญครับนายชนะชัชวาลวงศ์ผู้ว่าราชการจังหวัดอำนาจเจริญเพิ่นก็เป็นประธานในพิธีปิดการแข่งขันกีฬามหาอำนาจสานสัมพันธ์ประจำปี 2566 สุขเกินคาดอำนาจเจริญนะครับเป็นการแข่งขันกีฬาระหว่างหน่วยงานราชการเพื่อส่งเสริมให้เจ้าหน้าที่ภาครัฐนะครับหันมาออกกำลังกายเป็นประจำและเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับประชาชนในการรักษาสุขภาพด้วยการออกกำลังกาย สืบเนื่องจากจังหวัดอำนาจเจริญเป็นจังหวัดเล็กๆนะครับแต่มีอัตราการรักษาโรคไตด้วยการฟอกไตเป็นอันดับ 2 ของประเทศ ทางด้านหน่วยงานภาครัฐนะครับเพิ่นก็ได้กำหนดนโยบายขึ้นนะครับคนอำนาจเจริญร่วมใจลดหวานมันเค็มและกำหนดให้มีการจดบันทึกนะครับกิจกรรมบุคคลสายวัดรอบเอวจังหวัดอำนาจเจริญ 60 วัน 6,000 กิโลกรัมนะครับโดยเพิ่นก็ได้เชิญชวนหัวหน้าส่วนราชการข้าราชการเจ้าหน้าที่หน่วยงานภาครัฐและภาคเอกชนพร้อมทั้งชาวจังหวัดอำนาจเจริญในพื้นที่นะครับหันมาให้ความสนใจการออกกำลังกายและระมัดระวังเกี่ยวกับเรื่องการกินนะครับดูแลสุขภาพลดน้ำหนักลดความเสี่ยงจากการเกิดโรคภัยต่างๆรวมทั้งส่งเสริมหน่วยงานราชการนะครับให้ความสำคัญกับการออกกำลังกายนำโดยเพิ่นก็ได้กำหนดจัดการแข่งขันขึ้นนะครับก็คือ2ชนิดกีฬาได้แก่ทีมผู้ชายครับนั่นก็คือทีมฟุตบอลและก็ทีมผู้หญิงก็เล่นกีฬาแชร์บอลนั่นเองนะครับโดยแข่งขันระหว่างวันที่ 6 กรกฎาคมถึงวันที่ 15 สิงหาคม 2566 โดยการแข่งขันนะครับผมเพิ่นจัดขึ้นที่นาจวนผู้ว่าราชการจังหวัดอำนาจเจริญโดยแบ่งส่วนราชการออกเป็น5ทีมประกอบไปด้วยทีมสีฟ้าทีมสีเหลืองทีมสีเขียวทีมสีส้มทีมสีน้ำเงินนะครับเริ่มการแข่งขันหลังเวลาเลิกงานเพื่อส่งเสริมการออกกำลังกายเป็นประจำและเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับประชาชนนะครับในการรักษาสุขภาพด้วยการออกกำลังกายนั่นเองครับ
เบิ่งทักษะเบิ่งลีลาการเล่นกีฬาเนี่ยต้องบอกว่า ต้องเป็นนักกีฬาเก่านะครับแต่ละคน มีความสนุกสนานกันไปทั้งฟุตบอลแล้วก็
ครับ
บุคลากรไม่ยิ่งมือก็เล่นแช่บอลเนาะ
แช่บอลครับ
ไผออกกำลังกายว่าได้เป็นตัวจริงก็เป็นกองเชียร์ตามในภาพม่วนไปอีกแบบหนึ่งนะครับนี่
แม่ กองเชียร์สีสันแห้งนะครับ
โอ้เต็มที่กัน
ถ้าเป็นพี่โอก็สิเต้นนำเพิ่นเด้พี่โอเล่นกีฬาบ่เป็น
ให้ตัวจริงเพิ่นลงไปแข่งกันก่อน
แม่นครับ